ลงแล้วครับลงจอดแล้วไปน้องลงจอดแล้ว เมืองตรังกับอีกหนึ่งกันวันนี้ ไม่เกกลองครับ เด็กสองหนึ่งศูนย์กับ SUMITUMO เอบอก ตัวนี้ตัวธรรมดาครับไม่ใช่มาเกน กำลังลงจากโรเบิร์ตครับ กองที่มันปีเอกกับปีกับทับเรื่อง ไม่แกกลองกับวันนี้ รอชมกับรอชมคลิปเต็มเร็วนี้